อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ นี่ชื่อมุมินาเลิศปัญญานะคะ อายุ 23 ปีค่ะ บ้านอยู่ชายแดนกรุงเทพค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ ชื่อวิภาวีนาคนาวา ชื่อเล่นชื่อตะนาน อายุ 20 บ้านอยู่พัฒนาการ 38 ค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ชื่อเดียนาภักดีเจริญ อยู่ปี 6 ค่ะ มาจากเพชรบุรี
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ฟาติมามาขยันค่ะ อายุ 22 ปีค่ะ จบการศึกษามาจากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ ชื่ออักลิมาลุบุซับนะคะ ตอนนี้อายุ 22 ปีค่ะ มาจากโรงเรียนบางกอกค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ ชื่อนาดาเจริญสุขค่ะ อายุ 23 ปีค่ะ เฮ้ย อยาก 22 อ่ะ จบมาจากสถาบันสันติชนค่ะ
ก็มีพี่สาวเรียนอยู่ที่นี่ค่ะ
เพราะว่าเรียนสามัญล้วนแล้วรู้สึกว่ามันยากเกินไปแล้วก็งานเยอะก็คือ นั่นแหละละหมาดก็เลยแนะนำว่า หาศาสนาล้วนเรียนก็เอาแบบไม่ไกลบ้านมากจะได้ไม่เปลืองค่ารถแล้วก็มีให้บังมาส่งได้ก็เลยเลือกมาเรียนที่นี่ค่ะ
เพราะว่า จริงๆก็คือย่อเป็นอาจารย์สอนที่นี่ ก็เลยแบบโตมากับมัจลิซนั่นแหละ ก็เลยมาเรียนที่นี่ค่ะ
ที่มาเลือกเรียนที่นี่นะคะ ก็คือว่าเดิมเลยเรียนศาสนาควบคู่สามัญมาตั้งแต่เด็กเลย ก็เลยชอบ บรรยากาศสภาพแวดล้อมที่เป็นมุสลิมเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันนะคะ ก็เลย แล้วก็มีช่วงม.4 นะคะ ได้เรียนสายศิลป์ภาษา ก็จะมีแบบภาษาอาหรับหรือว่าเรียนนะฮูบ้างอาทิตย์ละคาบ แล้วรู้สึกว่าหูครูคนนี้แบบสอนอร่อยจัดอะแบบก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นในการชอบนะฮู ก็เลยจบไปก็เลยเลิกเรียนเรียนรามมาด้วยนะคะ เป็น PDG แล้วก็ เลยมาหาปอเนาะใกล้บ้านที่รับผู้หญิงด้วย แล้วก็การเรียนอ่ะไม่ได้อัดแน่นจนเกินไป ก็เลยมาจบที่มัจลิซุดดีนีค่ะ
เพราะว่าอยากเรียนศาสนาค่ะ ก็เลยเลือกมาเรียนที่นี่
เพราะว่าอยากเรียนศาสนาค่ะ ตอนเด็กๆก็ไม่ได้เรียนฟัรดูอีนค่ะ เรียนแค่อัลกุรอานแล้วก็มาเจอโรงเรียนมัจลิซุดดีนีค่ะ
เรียนมาปีนี้ เรียนมา7 ปีค่ะ
เรียนที่นี่มาเข้า4 ปีแล้วค่ะ
เรียนที่นี่มา6 ปีค่ะ
เรียนที่นี่มา4 ปีแล้วค่ะ
ปีนี้ปีที่3ค่ะ
เรียนที่นี่แล้วรู้สึกเป็นไงบ้าง ก็อัลฮัมดุลิลละห์ค่ะ เพราะว่าแบบเข้ามาคือสภาพแวดล้อมเพื่อนหรือว่าคนรอบตัวคือน่ารักมาก เป็นกันเองมากคือเข้ามา คือปกติแล้วเป็นคนขี้อายมาก แต่เข้ามาคือเพื่อนแบบ support แบบเป็นกันเองแล้วก็สนิทกันมาก ก็เลยรู้สึกปลื้มใจที่แบบปรับตัวเข้าหากันไม่ยากมากค่ะ
อัลฮัมดุลิลลาห์ค่ะชอบมากชอบเพื่อนชอบครูคุณครูแบบเหมือนครอบครัวเลยค่ะมีปัญหาอะไรก็ บอกครูได้เลยครูกริ้งเดียวคือจัดการให้เลยค่ะ
ก็ สบายใจดีค่ะ <laughs> มันไม่เครียดแบบ เขาไม่ได้มีกฎอะไรมากมายที่แบบว่าให้เราทำให้เราเครียด แล้วก็ อาจารย์แบบอบอุ่นรู้คุยกับเด็กแบบ ยังไงอะ เป็นกันเองอะ ใช่
มาเรียนที่นี่รู้สึกอัลฮัมดุลิลละห์ค่ะได้เจอเพื่อนจากต่างถิ่นแล้วก็ได้รู้จักอาจารย์เยอะแยะมากเลยค่ะทุกคนที่มัจลิซน่ารักมากค่ะ
ก็รู้สึกชอบค่ะสนุกดีค่ะ
รู้สึกว่าดีค่ะทำให้เรารู้แล้วก็สามารถใช้ชีวิตโดยมีหลักการทางศาสนามากขึ้น อยู่ในขอบเขตมากขึ้นค่ะ
ก็ ชอบความที่มันสบายนี่แหละค่ะ
ชอบเพื่อนชอบคุณครูค่ะทุกคนก็เป็นกันเองค่ะ
ชอบ งานโรงเรียนค่ะเพราะว่าได้ทำกิจกรรมร่วมกับเพื่อนแล้วก็ได้ลองทำอะไรใหม่ๆซึ่งเป็นการขายของที่เราไม่เคยทำค่ะ
ชอบวิชาคอร์ส แต่จริงๆคือชอบทุกอย่างแต่ว่าอยากให้ มีคอร์สเรียนจบปี6นะจริงๆแล้วมันเหมือนเป็นวิชาศิลปะเราแบบได้พักผ่อนแล้วก็ชอบกีฬาสีชอบทัศนศึกษาแล้วก็ชอบค่าย
ชอบที่เรียนไปด้วยเล่นไปด้วยค่ะ ถึงจะมีโดดบ้าง <laughs> ถึงจะมีโดดบ้างเราก็เรียนค่ะ แล้วก็ประทับใจที่อาจารย์เป็นห่วงเราแล้วก็โทรตามให้เรามาเรียนค่ะ ก็เกิดการณ์ก็คือ วันนั้นอาจจะเบื่อที่ไม่อยากเรียนคาบใดคาบหนึ่ง แต่ว่าอาจารย์จำหน้าได้แล้วก็เพื่อนเลยโทรหาให้อาจารย์ตามค่ะ
เหตุการณ์ที่จำขึ้นใจคือเหตุการณ์ที่เมื่อไหร่ที่เราโดดเรียนกับคนที่ชื่อฟาติมะห์ วันนั้นแหละจะเกมตลอด <laughs> และเกมตลอดจริง อาจารย์มาชอบโทรตามให้เพื่อนเพื่อนไปเรียน
อ๋อเหตุการณ์ที่จำขึ้นใจก็คือได้ไปเที่ยวกับเพื่อนๆที่ค่ายค่ะคุณครูพาไป มันก็จะมีแวบหนึ่งที่ไปเล่นกับเพื่อนช่วงมากะเล็บค่ะเพื่อนผีเข้าค่ะ ก็เลยโดนผีเข้าทั้งหมดเลย ตลกดีค่ะวันนั้นเป็นเหตุการณ์ที่เที่ยวแล้วสนุกที่สุดที่จำขึ้นใจ
ค่ะก็เคยรถชนอยู่หน้าโรงเรียนค่ะคุณครูเพื่อนๆก็ไปช่วยกันตอนไปช่วยเราก็รู้สึกประทับใจค่ะ
เหตุการณ์ที่จำขึ้นใจนะคะก็คือไม่สบายค่ะแล้วก็อยู่หอนะคะตอนนั้นดึกมากเลยค่ะมีเพื่อนๆคอยดูแลแล้วก็ติดต่ออาจารย์พาไปโรงพยาบาลค่ะ
ขอเป็น เรื่องค่ายละกันแบบว่า โรงเรียนเขาจะมีแบบเข้าค่ายภาคฤดูร้อนอะไรช่วงปิดเทอมอะไรเงี้ยแล้วเรามาเป็นพี่เลี้ยงก็แบบมีความสุขมากแล้วก็แบบจำไม่ลืมเลย
เคยไปเรียนอยู่ที่หนึ่งอะค่ะแล้วก็ออกลาออกแล้วก็มาเข้าที่นี่กลางคันนะคะที่นี่ก็รับเราเข้ามาเรียนแล้วก็รู้สึก ดีค่ะรู้สึกประทับใจ
ให้โอกาสก็คือให้เราได้เป็นตัวแทนจัดกิจกรรมให้น้องๆได้เล่น แล้วก็มีขายของวันงานโรงเรียน แล้วก็อัดเสียงในเดือนรอมฎอนทั้งที่เราไม่เคยทำค่ะ
ให้โอกาสกลับมาเรียนค่ะเพราะว่าลาออกไปตอนปี 4นะคะช่วงโควิดแล้วก็กลับมาเรียนตอนปี 5อาจารย์ให้อยู่ชั้นเดียวกับเพื่อนไม่ต้องเรียนปี 4ใหม่ค่ะ
เอาจริงๆคือที่เนี่ยได้ให้โอกาสเราทุกอย่างเลย อย่างเช่นการมาสัมภาษณ์วันเนี้ยหรือว่าการอัดเทปรอมฎอนก็ถือว่าเป็นโอกาสอีกโอกาสหนึ่งที่ เราได้ทำในสิ่งใหม่ๆ แล้วก็ได้ลองในสิ่งใหม่ๆค่ะ ก็เลยชอบ
ของเราให้ โอกาสเพราะว่าโรงเรียนเขาได้รับทุนจากทางมหาลัยอัซฮัรมาแล้วเราก็ลองสอบแล้วก็ได้ทุนค่ะ
โห มีหลายอย่างเลยค่ะอย่างแรกเลยก็คือมีทุนให้ ทุนอัสฮัดทุนหลายทุนเลยค่ะแล้วก็ให้มีโอกาสให้นักเรียนเรียนฟรีด้วยเด็กกำพร้าเด็กยากจนค่ะ
จะไปทำอะไรต่อคะก็จะประกอบธุรกิจส่วนตัวค่ะตอนนี้ขายของอยู่หน้าโรงเรียนนะคะไปอุดหนุนได้ค่ะร้านผัดไทยหอยทอดหม่าล่านะคะ
ไปก็จะสานต่อธุรกิจที่บ้านค่ะ แล้วก็ให้อยู่ในหลักศาสนาเหมือนเดิมค่ะ
ถ้าจบจากนี่ก็ไปเรียนต่อที่อัซฮัรนั่นแหละค่ะ
จบไปก็ หางานที่สามารถอยู่ในกรอบหรือแนวทางของศาสนาต่อไป
จบไปจะไปทำงานค่ะ
ก็อยากจะบอกว่า ถ้าเราทำตัวดีรุ่นน้องก็จะเคารพเรา นะคะ คืออยากให้ทุกคนอ่ะเป็นแบบอย่างที่ดี แบบว่าแต่เป็นแบบอย่างที่ดีให้รุ่นน้อง แบบว่า อยู่ในหนทางศาสนาด้วยนะคะ
ก็ตั้งใจเรียนนะคะทำตัวให้มีประโยชน์แล้วก็ ช่วยแบ่งเบาภาระคุณครูด้วยค่ะ
อยากให้น้องตั้งใจเรียน เพราะว่าการเรียนเป็นสิ่งสำคัญค่ะ แล้วก็ อย่าละทิ้งการเรียนค่ะ จบแล้วค่ะ
ฝากว่าเราแบบเรียนศาสนาแล้วอ่ะ ถ้าเรายิ่งรู้แล้วถ้าเราไม่ปฏิบัติอ่ะเราก็จะยิ่งบาป ให้แบบเวลาเรียนอะไรมาอาจารย์เขาพูดเขาบอกอะไรแล้วก็ต้องปฏิบัติตามด้วย ค่ะ
อยากฝากถึงรุ่นน้องก็คือนี้ต้องขอมาอัพทุกคนก่อนนะคะ แล้วก็อยากให้รุ่นน้องตั้งใจเรียนเก็บความทรงจำที่นี่ไว้ให้เยอะมากที่สุด เพราะว่าเราไม่สามารถย้อนเวลากลับมานั่งเรียนเหมือนกับเพื่อนๆแบบนี้ได้อีกแล้วค่ะ เหมือนกับสายน้ำที่ไหลไปไม่มีวันหวนคืนค่ะ
ก็ ฝากอะไรถึงรุ่นน้อง ให้เก็บความทรงจำกับเพื่อนให้ไว้มากๆ เพราะว่าเมมโทรศัพท์เราทุกคนก็มีแต่รูปเพื่อนแทบจะไม่ใช่โทรศัพท์ตัวเองแล้ว แล้วก็ เราพบกันเพื่อจากลากันจริงๆ แล้วก็อยากฝากน้องๆว่าให้ตั้งใจเรียน เพราะว่าบางคนอ่ะเขาไม่ได้มีโอกาสได้เรียนแบบเรา ก็ถือว่าอัลฮัมดุลิลละห์อยากฝากกับน้องว่า อะไรที่พวกนี้เนี่ย รวมเลยอะไรที่พวกนี้ไปสร้างบาดแผลในใจของน้องก็ขอมาอัพไว้นะตรงนี้ด้วยทั้งๆที่ต่อหน้าหรือลับหลังแล้วก็หรือว่าเราไม่รู้ตัว เพราะว่าจริงๆแล้วพวกนี้ไม่มีพิษมีภัยเลย เพราะว่า ต้องกันทั้งนั้นน่ะ เดินยังเซจะไปเกเรใครได้ แล้วก็สุดท้ายอยากจะฝากว่าการฝากหัวใจไว้กับอัลลอฮ์เท่านั้นแหละที่เราจะไม่พบกับความผิดหวังอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์